กายไม่รู้เรื่องอะไร กายเกิดมาแล้ว อยู่ตรงนี้ เป็นกรรมเก่าในอดีตโยมทำมาดีคราวนี้ได้เป็นมนุษย์เต่าตาบอดเจอแอกไม้ไผ่ยืดหัวเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียวสำเร็จ นะในน้ำที่ท่วมทั้งผืนโลก แต่ขณะที่โยมเป็นมนุษย์โยมก็กำลังคิดอะไร อันนี้นวกรรมกรรมใหม่ ไอ้กายนี่ปุราณกรรมกรรมเก่า นะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นกรรมเก่า กรรมใหม่คือผัสสะในปัจจุบัน นั้นผัสสะในปัจจุบันโยมเสพอะไร พระผู้มีพระภาคบอกว่าผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรม ตาโยมเห็นอกุศลกรรมเกิดแล้ว ถามว่าใครสร้างโยมสร้างเอง หูไปฟังอกุศลกรรมเกิดแล้ว เพราะผัสสะทางหูก็เป็นเหตุเกิดของกรรม นะ จมูกลิ้นกายใจ ใจคิดถึงเรื่องอกุศล กรรมเกิดแล้ว ใจคิดเรื่องกุศล กรรมเกิดแล้ว แล้วเวลาใคร คิดเรื่องใดเราไปดึงความคิดคนอื่นมาได้ไหม ไม่ได้ ดังนั้นใครในโลกนี้จะแก้กรรมให้ใครได้ไหมไม่ได้ นะ ทุกคนต้องแก้ด้วยตัวเอง ทุกคนต้องแก้กรรมคือแก้อารมณ์ของตัวเอง